สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ sportlight สำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ ตอนนี้ผมติดตั้งใน Harley Davidson นะ แต่ว่ายังต่อรออยู่ยังไม่ได้ต่อ ยังไม่ได้ต่อเข้าไปในรถนะครับ ก็เอามาลองดูก่อนว่าไฟมันสว่างแค่ไหน นี่นะครับ ตอนนี้เปิดคือตัวไฟตัวตัวไฟ sportlight ของมอเตอร์ไซค์เนี่ย ตัวนี้ที่ผมขายเนี่ย มันมีสอง step นะ มันมีเหลืองกับขาว ตอนนี้ผมต่อเหลืองให้ดูก่อนว่าเหลืองเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเปิดไฟของรถนะ ซึ่งไฟหน้าคันนี้ก็เป็น แอล อี ดี อยู่แล้ว เดี๋ยวผมเปิดไฟของรถดู เห็นไหมครับ ไฟหน้า จะเห็นได้ว่าไอ้ sportlight เนี่ย โคตรสว่าง แล้วมันปรับมุมได้นะ ไม่ใช่ว่ามันจะไปแยงตาเขานะ มันเราเราติดแล้วเราปรับมุมได้นะ อ่า เดี๋ยวผมปิดไฟนะครับ เห็นไหมครับ ไฟไฟเดิมรถยังแบบว่ายังยังน้อยกว่านะ ตอนนี้นะครับผมได้เปลี่ยนตัวไฟ sportlight เป็นสีขาวแล้วนะ นี่นะครับ แสงออกมาจะเป็นประมาณนี้ เมื่อสักครู่จะเห็นนะครับว่าตรงป้ายเนี่ยมันจะสะท้อนเหลืองออกมาเลย ไฟที่ว่ากดต่ำลงมามากๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าตรงที่ผมติดตั้งเนี่ยตรงเนี้ย มันติดบังโคลนนะครับ มันติดบังโคลนนะครับ บังโคลนมันบัง ผมจะเปิดไฟหน้ารถนะ เห็นไหมครับ ถ้าติดตั้งจริงๆแล้วอ่ะผมว่าสำหรับคันนี้นะ คันนี้คือไฟมันเยอะอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมเปิดรถผมเปิดไฟคันนี้ให้ดูนะ เนี่ยไฟมันเยอะอยู่แล้ว ผมว่านะ มันควรจะติดไว้ข้างล่างมากกว่า ไอ้สองดวงเนี้ย แล้วไฟมันจะกระฉูดเลยทีนี้ คือตัวเนี้ยมันเป็นรุ่น มันเป็น Softail นะ รุ่น Air Force Harley รุ่นรุ่นอ่าชุดสีเป็น Air Force ผมว่ามันทำเป็นปีกแบบเนี้ย อารมณ์มันก็จะเหมือนเครื่องบินน่ะนะ อารมณ์มันจะเหมือนเครื่องบินแล้วไฟมันจะแบบว่าออกเยอะๆ กลางๆ เยอะๆ ผมว่าสวยดีนะ แต่ส่วนมากไฟก็จะไม่แยงตานะครับ เพราะว่าเรากดไฟเตี้ย ส่วนไอไอไอ sportlight เนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยคู่เนี้ย ผมว่ามันมัน ตัวบังโคลนรถมันบังอยู่ น่าจะต้องหาที่ติดที่ใหม่ให้มันใช้ไฟได้ประโยชน์เต็มที่มากกว่านี้ ถ้าเป็นข้างล่างอ่ะผมว่าโอเคเลย ข้างล่างตรงนี้ผมก็ทำเองนะครับ พอตีไฟเลี้ยวแหละ แล้วมันจะกระพริบ มันจะกระพริบกระพริบเป็นสีเหลือง เห็นไหมไฟไฟชุดข้างขวาก็จะกระพริบเป็นสีเหลืองเลย เดี๋ยวถ้าปิดไฟนะมันก็จะเป็นสีแดงสีสีขาวเหมือนเดิม เนี่ยครับ ก็อย่างที่อย่างที่ได้บอกไว้นะครับ ก็ สนใจ คือถ้าขับรถถ้าขับมอเตอร์ไซค์ใหญ่อยู่แล้วขับเป็นบิ๊กไบค์อยู่แล้วจะเป็นไม่ว่าจะเป็นดูคาติหรือเป็น Harley ดิวิสันก็แล้วแต่นะครับ เข้ามาหาผมได้นะ เรื่องระบบไฟนี่ผม ก็ รู้ในระดับหนึ่งแหละพอสมควรแหละ ก็ทำดูคาติก็ทำไปหลายคันเหมือนกัน หรือจะเป็น Harley ก็ยังก็เคยทำหรือจะเป็นพวก Honda โกวงโกวิงอะไรก็เคยจับมาแล้ว ยังไงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็ถ้ามีปัญหาอะไรหรือว่าอยากจะได้ไฟ อะไรสว่างๆนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย ส่วนไฟตัวเนี้ยไอไอไอคู่เนี้ยผมว่ามันเหมาะกับพวกรถ จี เอส อะที่วิ่งเข้าป่ารถใหญ่ๆ บี เอ็ม ดับเบิลยู จี เอส อะนะ ผมว่ามันเหมาะดี ใส่แล้ววิ่งสว่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าถ้าจะเป็น Gold Wing Gold Wing ก็น่าใส่ดีนะครับ สไตล์เหมือนแบบว่า รถตำรวจอะไฟสว่างสว่างนะผมว่าโอเคนะ คือถ้ามันติดมาเยอะๆอย่างเงี้ยอย่างอย่างคันเนี้ยผมว่าน่าถ้าเป็นรถนำขบวนนะแจ่มเลย ไฟมันสว่างดี ให้ให้มาเป็นรถนำขบวนเลย
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ